ครับสวัสดีครับพี่แฮนด์ Eduzones ครับพี่แฮนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับวันนี้พี่แฮนจะมาพาน้องมาอัปเดตเนาะการรับในระบบ ที แคท หกเจ็ด ครับของมทรธัญบุรีว่าจะมีรับกี่รอบรับเท่าไหร่แล้วก็รอบไหนรับแบบใดบ้างเนาะเทคนิคการเตรียมตัวต่างๆน้องสามารถติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ครับพี่แฮนพามาอัปเดต ที แคท หกเจ็ด นะครับกับมทรธัญบุรีนะครับวันนี้พี่แฮนอยู่กับนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับณัฐิพงศ์อูทองนะครับผมผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณแฮนครับ
ครับผม เจอกันบ่อย
ครับ
<laughs> ทุกทุกปีทุกปีแล้วกันนะครับ
เจอทุกปี ก่อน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 สมัครรอบทีแคทใช่
ก็สมัครที แคท นะครับน้องๆก็ถามมาเหมือนเดิมครับอาจารย์ต้องเตรียมตัวยังไงธัญบุรีเปิดรอบไหนบ้างรอบไหนรับเยอะคำถามแรกเลยแล้วกันนะครับปีนี้รับกี่คน
ปีนี้ถ้าเกิดเราเรารับเป็นสองกลุ่ม
ครับผม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่จากสายสายอาชีพ
อืม
ครับสายส่วนอาชีพเนี่ย
ของน้องปวชปวส
ใช่ประมาณกลุ่มนี้ประมาณ สองพัน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นม
ครับผม
หก
ครับผม
มหก กลุ่มนี้ประมาณ สี่พัน
อ
นะครับก็เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับเพราะว่าเราอย่างที่บอกครับก็คือเรามาจากทางสายอาชีพด้วยก็ต้องอ่าก็คือกระจายไปทั้งสองกลุ่ม
ืม ครับผม อ่าก็รับรวมกันประมาณ หกพัน คน
หกพัน หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย กลุ่มผมปีนี้
หกพันหก
หกพันห้าร้อย
อืมอย่างนี้ก็คือรับสี่รอบเหมือนเดิม
สี่รอบเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมรอบไหนรับเยอะรับน้อยไหมครับอาจารย์
บอกเลยเลยว่ารอบ ที แคท หนึ่ง กับ ที แคท สอง อ่ะเรารับเยอะที่สุด
นี
นะครับเพราะว่า
่รอบ portfolio กับโควต้าอ่า
ใช่ใช่เพราะว่ามองอย่างนี้ครับมองคือว่าถ้าเกิดเอ่อน้องๆที่ตั้งใจจะมาเรียนกับที่นี่จริงๆอ่ะเขาจะเลือกเป็นรอบแรกๆนะใจรักใช่นะครับ
ครับผม อืม ใจรัก อ่าใจรักต้องมาก่อนนะนกนะอืม
ก็รอบ ที แคท หนึ่งเนี่ยเรารับประมาณ
อือ
หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับที
เยอะมากนะครับอืม
แคท สองเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
นะครับส่วน ที แคท สามเนี่ยรับประมาณเจ็ดร้อยแค่นั้นเองนะครับไม่เยอะ
อ๋อ นะครับซึ่งรอบหนึ่งรอบสองนี่คือรวมทั้งสองกลุ่มแล้ว
ม หก อย่างเดียวเพราะว่าในกระบวนการของของสายอาชีพนะของปวชวสจะรับอีกแบบหนึ่งซึ่งจะไม่
อ๋อ อืม รับตรงไปเลย
ซึ่งใช่ซึ่งจะไม่เข้าระบบ
อ่า จะไม่มี clearing
ซึ่งจะอีก จะไม่มี clearing กับ ที แคส หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เลยแหละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แทบหมดอ่ะน้องๆครับเพราะฉะนั้นน้องๆถ้าเกิดอยากจะเข้ามาเรียนที่นี่ต้องเตรียมตัวรอบหนึ่งกับรอบสองให้ดีทีนี้ครับการเตรียมตัวครับรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
port เนี่ย บอก trick หน่อยครับอาจารย์ส่งซิกหน่อยนิดนึงต้องเตรียมตัวยังไงดีเออ
เอ่อพอร์ตพอร์ตเนี่ยครับอยากจะให้เป็นพอร์ตที่เป็นฝีมือของตัวเองอ่ะอ่าไม่ใช่ว่าพอร์ตที่เรามีที่
อืม จ้างทำ
ที่มีจ้างทำที่มีขายกันอยู่เนาะผมเห็นอยู่ใน
ครับครับครับ
ในในใน Facebook ในอะไรก็จะมีรับจ้างทำพอร์ตเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาอาจารย์สัมภาษณ์นะครับอาจารย์ให้น้องๆอ่ะทำให้ดูเลยนะอย่างเช่น
ทำดูเขาเรียกโป๊ะแตก
ใช่อาจารย์โป๊ะแตกตอนนั้นก็จะหน้าแตก
อ่า อ่า
<laughs> ถ้าเกิดสาขาโหดสุดคือสถาปัตย์เนี่ย ให้สเก็ตให้ดูเลยว่าไอ้ที่พอร์ตที่คุณทำมาสวยๆเนี่ยแล้วฝีมือคุณตอนเนี้ยมันใช่คนเดียวไหม
ดออีกแน่นอน อืมอืมอืม อ่า
ถ้าไม่ใช่ก็ก็ก็ไม่ได้
ครับพิสูจน์ทราบเลย
แล้วก็พอร์ตเนี่ยครับไม่ ไม่จำเป็นต้องสวยมากนะไม่ต้องจ้างเขาทำเยอะแยะอะไรคือไม่ต้องเข้าเล่มสวยงาม
อืม มันแค่สิบหน้าเนาะจริงๆแค่สิบหน้าเองนะฮะ
ใช่ครับเอาเอาไปจากฝีมือเราจริงๆอ่ะครับไม่ต้องเข้าเข้าเล่มให้เสียเวลาเสียตังค์ร้อยสองร้อยในการในการในการทำให้มันแบบเข้าเล่มเป็นเอาแค่ที่เรามีที่บ้านแหละเครื่องพิมพ์อะไรที่เรามีอยู่บ้านอาจจะมีปรินเตอร์สีเล็กน้อยเนี่ยก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็
อืม ครับผม อ่า อืมอืม อืม
พอร์ตที่ใส่อะครับ ควรจะตรงกับสาขาที่สมัคร
อ่าสำคัญมากๆอืมอืม
ควรจะตรงกับสาขาที่มันสมมติว่าน้องสมัครสาขาอะไรเดียดนตรีสากล
เช่นอ่าครับผม อ่าครับผม
อ่าน้องมีผลงานประกวดมีอาจจะเป็นช่องเฟซเอ่อช่อง YouTube ของตัวเองเล่นกีตาร์
อ่าเล่นกีตาร์ลง YouTube TikTok ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะอ่าอือฮึ
จ้าหรือมี TikTok ได้ได้หมดได้หมดแล้วก็อยากสู้น้องลงสาขากลุ่มที่เป็นเอ่อมัลติมีเดียหรือ
ครับ
โฆษณาประชาสัมพันธ์กลุ่มเนี้ยอ่าเนี่ยถ้าเกิดใครมี
อ่า
TikTok ของตัวเองอ่าเนี่ยก็ก็จะได้เปรียบได้เปรียบจะได้เปรียบ
อ่าช่างพูดช่างเจรจาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็นอก
นะครับ
คือทุกคนสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ง่ายๆเลยนะไม่ต้องแบบคิดเยอะเนาะลูกนะอืมนะครับส่วนรอบสองโควต้าอืม
ใช่ครับ ครับ รอบสองเป็นเป็นโควต้าก็คือจะเป็นในส่วนของโรงเรียนในพื้นที่และก็โรงเรียนที่เรามีเครือข่ายอยู่ส่วนของมทรธัญบุรีก็จะมี list ของโรงเรียนที่เรามีเครือข่ายอยู่ในเว็บไซต์นะน้องสามารถได้น้องๆติดต่อที่นี่เลยครับเอออาจารย์แนะแนวของโรงเรียนอาจารย์แนะแนวจะมีข้อมูล
อืม อืม อ่า จะมีข้อมูลอยู่นะครับมีโควต้าให้อยู่
ใช่ ใช่มีโควต้าอยู่
ด้วย อ่าครับผมรอบสามครับรอบสาม admission ครับผมอืม
รอบสามเป็น admission ครับก็คือเรารับแค่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าคนแค่นั้นเอง
ครับเนาะ
รอบรอบสามนี้รอบสามนี้สละสิทธิ์ไม่ได้แล้วรอบสามนี่คือ
เพราะว่า ใช่ใช่
เรารับยี่สิบก็ส่งมายี่สิบเลยไม่มีสิทธิ์เลือก
ต้องยี่สิบ ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเข้าจริงก็รอบหนึ่งรอบสอง safe กว่า
ใช่ safe กว่า
เพราะรอบสามนี้ก็คือไม่ได้เปิดทุกคณะไหมฮะใช่ไหมอืม
เออรอบรอบสามนี่ส่วนใหญ่จะเปิดเปิดทุกคณะนะแต่รอบสี่เนี่ยจะไม่เปิด
คณะ อ๋อรอบสามเปิดทุกคณะแต่ว่าเปิดรับน้อยอ่า
จะไม่เปิดบางคณะ ใช ใช่ใช่
พอหอมปากหอมคอ <laughs> ครับทางมทรธัญบุรีนะครับมองหาเด็กยังไงอยู่ที่การเข้ามาศึกษาที่นี่ครับผม
อ๋อผมว่าเก่งไม่กลัวนะ
อืม
อยากได้เด็กที่ขยัน
อืม
และมีความรับผิดชอบผมว่านี่สำคัญ
อืม ครับผม
มีรักขยันมีความรับผิดชอบ
ครับผม
เพราะว่าความรับผิดมีความรับผิดชอบปุ๊บมันจะเรื่องอื่นๆมันจะตามมา
ถูกต้องเลยครับอ่า
สิ่งที่น้องชอบพลาดในการสมัครคือ
เอออืม
ลืมวัน <laughs> ลืมวันสมัครลืมวันสมัครลืม
<laughs> เด็กไทยขี้ลืมเออ ลืมมาจ่ายเงิน
ลืมวันชำระเงิน
อ่า
ลืมวันยืนยันสิทธิ์อ่านี่แหละที่ที่สำคัญเข้าใจว่า
ครับผม
สมมติเราประกาศชื่อไปแล้วโอเคว่าน้องมีมีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อที่นี่
อ่า
step ต่อไปคือมหาวิทยาลัยส่งชื่อไปให้ทปอ
ปออืม
น้องๆก็ไม่ใช่ชะล่าใจว่าอ๋อมีชื่อและได้เรียนแน่นอน
ประกาศแล้วได้เรียนแล้วอืม
อ่ามีชื่อแล้วแล้วต้องไปยืนยันสิทธิ์ที่นู่นด้วยส่วนใหญ่เราจะลืมยืนยันสิทธิ์กัน
อ่า อ่าลืมไปแล้วครับอาจารย์ว่าเดี๋ยวทางมทรธัญบุรีจะมีจัดงาน Open House
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับในไฮไลท์ในงานจะมีเกี่ยวกับการสมัคร
ครับ
ที แคท มีอะไรไหมฮะ
อ๋อมีใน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 ไฮไลท์เนี่ยถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องของของนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะมีบูธที่แนะนำหลักสูตรทั้งหมดของธัญบุรีแล้วก็จะมีบูธแนะนำช่องทางการสมัครคือสมัครที่นั่นได้เลยเรามีคนแนะนำวิธีการสมัครให้เพราะว่าเวลาสมัครนี่เราผ่านระบบอยู่แล้วแต่เวลาเวลาจ่ายตังค์ก็ต้องปริ้นใบไปอินไปไปจ่ายที่ธนาคารใช่ครับ
อาจารย์ฝากหน่อยครับอืม อืม อืม อ๋ออืม ปิ้นให้อย่างเงี้ย อ๋อ อ่า ครับผม ไปจ่าย โอเคครับแล้วน้องๆที่อยากจะเข้ามาศึกษาที่มทรธัญบุรีก็ต้องอย่าพลาดเนาะงานนี้นะมีทั้งไฮไลท์ครบแน่นอนครับแล้วก็คลิปนี้พี่แอนเชื่อว่าน้องๆที่อยากเข้าน่าจะได้ข้อมูลข่าวสารไปเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีเลยวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ